สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่องคำพีมังกรนรกนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราด้วยนะ เอานะ ใครที่ไม่ได้กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์วันนี้มันชอบไปได้กับพี่น้อง ไม่งั้นไม่ได้ไหลต้องกับไว้ ต้องกับไว้เท่านั้น เอาล่ะเราจะไปเล่นจัดลำดับกันมาดูซิว่ามันจะเปิดให้เราเล่นไหม อ้าวยังไม่เปิดหรอ เขีย มันไม่เล่นอ่ะโคตรงกเลยโอ้โคตรงก กลายเป็นตัวนี้เลยนี่จะหายไปไหนเนาะ ไอตัวนี้นะ เองมาอัพ ไม่ค่อยละ อยากเป็น impostor ตั้งเลย นี่หน่อย
ไม่กลัวตัวแฝงที่อ่อนแอหรอกนะ
อะไรวะเนี่ยยิงคนไปไหนวะยิงคนแยกบ้าน โอ้ ไม่อยากเป็นตัวนี้ เอ้ย เอ้ยไม่อยากเป็นตัวนี้แต่ก็เล่นไปเถอะเพื่อท่านผู้ชม ได้เป็นตัวกลางงงไม่มีรสนิยม เอ้ยบักชมพู่บักชมพู่ปาดเลยเปิดเลยปาดเลยเดี๋ยวไปเล่นแมปอื่น อ้าว ปาดโอ้ย ฟามิน บักฟามินตายดิ
พวกแดง
ผมอยู่ห้องพยาบาลครับ
เห็นศพอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยจะเป็นลูกเรือม่วงมาม่วง อุ้ย เอ๊ะ อัน นี่ท่าที่ผมได้ปลดล็อกมาเดี๋ยวจะเต้นโชว์พวกนี้ไม่ มาก เพื่อนผมก็เล่นเกมนี้นะแต่ไม่เคยเจอนะแต่ผมมันไม่ยอมพูดให้ผมได้ยินเสียงอ่ะ เงียบกลับเข้าไปเลย ผมจะไปจ้อมออกซิเจน ใช่คือเพื่อนผมอ่ะ มันก็เล่นเกมเนี่ย มันหลายครั้งมันก็ไม่เคยพูดเลย ไม่ได้เขียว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 อีเขียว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 ไอ้เขียว ถ้าเพื่อนผมดูอยู่ก็รู้นะว่า อะไรเพราะว่ามันไม่ได้เป็นสีเขียว เขียวสีเขียว ดับ ผมเปลี่ยนเป็นแค่ ไม่ใช่ อยากจะ โอ้ย
เขียวค่ะ สีเขียวค่ะ เอาเขียวไป
มิกาจูมันจ้องจะเล่นคุณ เออ โอ้การประชุมที่เสียยาวเหลือเกิน ไม่อยากเล่นแล้วว่าอยากเล่นมากเลยอีพอตเตอร์เนี่ย เดี๋ยววันหลังผมจะลองทำมีมั่วๆดู เย้แพ้สักทีวู้ขอลาไปก่อนนะครับผมอยากเล่นแล้ว